อย่างที่ทราบกันดีนะครับว่าซีรีส์ของ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Series นั้นก็มีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่นนะครับ ซึ่งเราได้รีวิวไป สอง รุ่นก่อนหน้านั้น แต่คลิปนี้ไม่ใช่การรีวิว Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ เพราะว่ารุ่นนี้อาจจะมีการข้ามไป แต่เราจะให้คุณได้รับชมอย่างนี้กันดีกว่าครับ เพราะว่าผมกำลังเข้าสู่เว็บไซต์ของ Samsung ประเทศไทย นี่ นี่ถามว่าเราเข้ามาทำไม อ่ะคำตอบนะครับ มันเกี่ยวกับสิ่งที่เราจะรีวิวต่อไปนี้นะครับ หลายคนบอกว่า เฮ้ย มันมีรุ่นที่มันมีความพิเศษนะฮะ ก็คือ เอส ยี่สิบเอ็ด Plus นะครับ ก็จะมีสีให้เลือกเพิ่มอีก สอง สี และ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ก็มีให้เลือกอีก สาม สี และมันจะต้องสั่งผ่าน ซัมซุง ดอท คอม ก็คือเว็บไซต์ที่ผมกำลังจะเข้าไปอยู่นี่นะครับ วิธีการที่เราจะสั่งสีพิเศษเหล่านี้ก็คือเราก็ต้องเข้าไปที่หน้าของ Smart Phone ที่ว่านั้นนะครับ ก็ตอนนี้ผมก็กำลังคลิกเข้าไปอยู่นะครับ นี่อ่ะสมมติกดซื้อเลยละกัน นี่ผมกดซื้อเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมา custom สีกัน เอาง่ายสีที่มันมีความพิเศษนะครับ นั่นก็คือสีอ่าเขาเรียกว่า Phantom Titanium นะฮะหนึ่งนะครับจะเป็นสีแบบนี้ก็คือจะมีกล้องสีดำนะครับขึ้นมา แต่เดี๋ยวเราให้ดูตัวจริงกับสีที่เราจะนำเสนอไม่ใช่สีนี้นะครับ สีนี้ในถ้าในคลับของ เอส ยี่สิบเอ็ด ตอนนี้มีคนใช้สีนี้แล้ว แต่สีที่เราจะรีวิวนะครับ ใช้เวลา สี่ สัปดาห์หรือ ห้า สัปดาห์ในการผลิตครับ สีนี้ครับ นี่ Phantom Navy นั่นเอง ขอพบกับมือถือรุ่นที่ว่านั้นนะครับ ใช้เวลา สี่ถึงห้า อาทิตย์ได้แก่ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี สีนี้ครับ นี่อาจจะเห็นยากนิดนึงนะครับ มันคือ Phantom Navy อย่างที่คุณได้พบกันไปก่อนหน้านั้น เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันดีกว่านะครับ ว่ามือถือตัวนี้จะเป็นอย่างไรกันครับเอาละครับ ตอนนี้เราจะมาแกะกล่องกับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra ห้า จี กับสีที่พิเศษมากๆเลย แล้วก็เพิ่งจะมานะฮะ นี่ครับ Phantom Navy นะครับ อ่ะ Phantom Navy นั้นมาจากประเทศเวียดนามนะฮะ แต่ว่าเขาบอกว่ามีการนำไป custom สีก็เลยทำให้จะใช้เวลาในการทำนานนิดนึงนะฮะ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากได้สีพิเศษแบบนี้เนี่ยอาจจะต้องสั่งที่ samsung dot com นะครับ ซึ่งอนาคตมือถือรุ่นอื่นๆก็จะมีนั่นเองครับ อย่างที่เคยเกิดขึ้นกับตัวของ Thom Browne Edition นะครับ ซึ่งเป็นของ Samsung Galaxy Z Fold นั่นเองครับ นี่ผมตัดมาประมาณนี้ก่อนนะครับ เนื่องจากตัวเครื่องรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่มีซีลนะนะครับ มันก็จะนี่ครับแกะมาอย่างนี้เลย อ่ะอืมแกะแอบยากกันนะฮะ คือจะมีความแตกต่างกับอันการ unbox ที่ทั่วไปนิดนึงนะครับ วันนี้เราจะเน้นเรื่องของ body รูปร่างอย่างเดียวนะฮะ บอกไว้ก่อนนะครับ ความจุที่สามารถสั่งสีนี้ได้นะครับ ยังเป็นทุกความจุนะครับ นั่นก็คืออ่าแรมสิบสอง ROM ตั้งแต่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด สองห้าหก ห้าหนึ่งสอง แล้วก็ตัว ห้าหนึ่งสอง ที่เป็นแรมสิบหกกิกนะครับวงเล็บไอตัวแรมสิบหกกิกเนี่ยมีเฉพาะ ห้าหนึ่งสอง เท่านั้นนะครับ ซึ่งเป็นสเปคเจ้าตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมีรีวิวแยกอีกทีหนึ่งหลังจากผมได้ลองใช้งานประมาณหนึ่งอาทิตย์นะครับ วันนี้เราจะมาให้คุณดูกันก่อนว่าในกล่องนั้นมีอะไร ผมจะเอาตัวเครื่องออกมาก่อนนะครับ ในกล่องนี้ก็จะมีแค่มีแค่แผ่นนี้เหมือนกับทางด้านหน้านะฮะเอาออกไปนะครับ ต่อมานะครับนั่นก็คือภายในนะฮะนี่จะมีกล่องอย่างนี้ แล้วก็เป็น Worry Free ของตัวของ Samsung Care Plus นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะดูแลอุปกรณ์นะครับ มีเข็มจิ้มซิมให้เหมือนเดิม อันที่สองนะครับ อันนี้คือกล่องที่จำหน่ายจริงแล้ว เรากดแกะข้างบนนะครับ นี่จะมีคู่มือนะครับ ภาษาไทย พร้อมกับสายชาร์จนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่ครับเป็น Quick Guide คู่มือภาษาอังกฤษนะฮะ อ่า มีอะไรอีกไหม รู้สึกเหมือนจะหมดแล้ว หมดแล้ว ไม่มีแล้ว มีเข็มจิ้มซิมนะฮะ โอเค ก็ข้างใน standard เหมือนเดิม ก็ไม่ได้อะไรเพิ่มอะแดปเตอร์ก็ไม่ได้ ราคาก็เนื่องจากไม่ได้เพิ่ม มันก็เลยจะเป็นอย่างนี้แหละครับ เพื่อความยืนยันจริงๆว่ามันคือมือถือ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra นะครับ เราก็ต้องนี่มาดูข้างหลังก่อน สิ่งที่จะมีความเปลี่ยนไปจากสีนี้นะครับอ่ะผมขอลอกนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็คือแผ่นที่ปิดเลนส์ในตัว demo ที่เราได้รีวิวไปก่อนหน้านั้น แผ่นนี้จะไม่มีนะครับ ไม่มีแค่แผ่นนี้ โดยสังเกตนะครับลวดลายของกล้องนะครับ จะมีเป็น Kevlar นะครับ มี texture ด้วย อืม texture แอบดีนะ แล้วก็ตัวนี้ก็ยังเป็นขอบ ขอบตัวเครื่องจะเป็นสีดำนะฮะ แต่ถ้าเป็นสีพวก brown อะไรพวกนี้ก็จะได้อีกสีหนึ่ง จะเป็นสีที่แตกต่างกันนะฮะ อ่ะ เพื่อความชัวร์ว่านี่คือสี Phantom Navy นะฮะ ผมจะดึงนี้ออกนะครับ สาม สอง หนึ่ง ชึบ นี่ โอ้โห ขอบอกว่านี่แหละครับคือ สิ่งที่รอคอยเลยนะฮะ ถึงแม้ว่ามันจะดูเรียบกับสีอื่น แต่ก็ยังมีความเป็นโทนน้ำเงินอยู่นะฮะ เนี่ยครับ ก็สวยครับ พูดเลยสวย สวยจริง สวยกว่าในเว็บอีก สวยกว่ารูปอีกนะฮะ นี่คือของจริง ไม่ได้มีการเฟกแม้ไม่ได้มี detail อะไรที่แตกต่างกันจากตัวของหน้าเว็บ แล้วก็ฟีเจอร์ต่างๆยังคงเหมือนกันนะฮะ นี่อ่ะเรามาดูว่าเครื่องเปิดได้ไหมนะครับ อ่ะเครื่องเปิดได้แน่นอนครับ นี่จะเป็นอย่างนี้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมจะให้คุณเทียบกับสีปกตินะครับ นั่นก็คือ Phantom Black นะฮะ อันนี้คือสีเครื่อง test ของเรานะครับ เป็นสี Phantom Black และพอวางข้างนี้ นี่คุณจะเห็นถึงความแตกต่างกันอย่างชัดเจนว่าสี custom กับสีที่จำหน่ายจริงนั้นมีความแตกต่างกันพอสมควรนะฮะ แล้วก็แน่นอนว่าตัวกระจกข้างหลังที่บอกนะครับ อ่ะ ถ้าดูดูใกล้ๆ เนี่ยครับ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยคือ อันนี้ก็จะเรียบไปเลย ส่วนอันนี้ก็จะมี texture แบบลาย Kevlar นะฮะ แล้วก็ขอบข้างล่างเนี้ย คือมันไม่ได้เป็นสติกเกอร์นะฮะ อันนี้คือของจริงนะฮะ มันจริง มันเคลือบจริง คือถ้าไปปิดสติกเกอร์เนี่ย มันจะจับแล้วว่ามันจะนูนออกนะครับ อันนี้คือบอกไว้ แล้วก็ที่เหลือนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆนั้นก็ไม่ได้แตกต่างอะไรจากตัวรุ่นนี้มาก เดี๋ยวเราจะมีการรีวิวส่วนที่เหลือนะครับ นั่นก็คือเรื่องของสเปคเจ้าตัว แรม สิบหก รอม ห้าหนึ่งสอง ในการใช้งานจริงนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไร แต่พูดเลยว่าแค่แค่รุ่นนี้แค่ สองห้าหก เนี่ย ผมก็ประทับใจแบบโอ้ยปรับปรับปลื้มแล้วว่ามันใช้งานได้นานมากนะฮะ ก็เป็นอีกมือถือตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่แบตเตอรี่อึดนะฮะ เนี่ยครับ ขอบตัวเครื่องของสี Phantom Navy ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ดำทั้งอันนะครับ ตัดกับด้านหลังสีน้ำเงินแล้วก็หน้าจอนะครับ โอเค ส่งไปสรุปดีกว่า พูดเลยว่าไม่ต้องเพิ่มเงินนะฮะ สีพิเศษนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินแต่อย่างใด มันจะคุ้มค่าหรือเปล่าเราไปดูสรุปกันดีกว่าครับสำหรับ Samsung Galaxy S ยี่สิบเอ็ด Ultra สีพิเศษทั้ง สาม สีนั้นจะต้องสั่งผ่าน Samsung dot com เท่านั้นนะครับ แล้วก็มันจะมีการนำไปประกอบที่ประเทศเกาหลีเพื่อมีการทำกรรมวิธีพิเศษเพื่อให้สีนั้นมีความแตกต่างกันนั่นเองครับ ก็คือเป็นการ custom สีเพื่อให้มีความ unique ขึ้น อาจจะต้องรอเวลาสักระยะหนึ่ง แต่คุณได้ความพิเศษและขอบอกว่ามันไม่มีขายหน้าร้านทั่วไป อันนี้ก็เป็นอีก option หนึ่งสำหรับคนที่อยากได้ความพิเศษจากทาง Samsung dot com นะครับ ซึ่งเร็วๆนี้อาจจะมีสินค้าอื่นๆที่มีความพิเศษแบบนี้เกิดขึ้นมาได้ รอติดตามกันดูนะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้พบกันใหม่กับคลิปรีวิวในครั้งหน้าจะเป็นอะไรนั้น รอติดตามรับชมในช่อง bigglive และเว็บไซต์ ITCOOLGANG ดอท คอม รวมถึง Facebook dot com slash bigglive ครับ อย่าลืมกด subscribe ไปด้วยนะครับ